สวัสดีค่ะจ๋าทาโรต์สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจกันนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในตอนนี้วันนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย หรือพลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาไว้ตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และมันใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ หนึ่งดาบ Justice Devil พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ในตอนนี้คุณอยู่ในกระบวนการที่ มีความชัดเจนกับตัวเอง มีความรู้สึกต้องการตัด อะไรบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิต อะไรที่มันไม่ยุติธรรมกับชีวิตของคุณ อะไรที่มันไม่ชัดเจน อะไรที่คอยเบียดเบียนหรือทำร้ายความรู้สึกของคุณ ตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะตัดและชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง คุณอยากกลับมาให้ความยุติธรรมกับตัวคุณเอง อยากกลับมาแคร์ความรู้สึกของตัวเอง อยากกลับมา ให้ความรักกับตัวเอง อะไรที่มันไม่เท่าเทียมกัน อะไรที่คุณต้องถูกเอาเปรียบไม่ว่าจะเรื่องของการทำงาน เรื่องการเงิน หรือเรื่องความสัมพันธ์ คุณก็พร้อมที่จะตัดสิ่งเหล่านั้นออก และเลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่มันไม่เบียดเบียนคุณ ไม่ทำร้ายคุณ และไม่เอาเปรียบคุณ ที่ผ่านมาคุณปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล คุณปล่อยให้ความรู้สึกของคุณอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนอาจจะยอมละทิ้งชีวิตที่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เพื่อไปเลือกอะไรหรือเลือกใครที่มันไม่ได้เหมาะสมกับตัวคุณ เพียงเพราะคุณรู้สึกว่าคุณต้องการสิ่งสิ่งนั้น คุณต้องการคนคนนั้น คุณเลยยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี เพื่อไปหาสิ่งเหล่านั้น แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมา คือการให้และการรับที่ไม่เท่าเทียมกัน บางคนอาจจะถูกเอาเปรียบ บางคนอาจจะถูกคดโกง ถูกหักหลัง ถูกทรยศ บางคนอาจจะถูกทิ้งขว้างละเลยความรู้สึก จนคุณรู้สึกว่าหลังจากนี้ต่อไปคุณจะใช้ เหตุผลเหนืออารมณ์ คุณจะไม่ปล่อยให้อารมณ์นำพาตัวคุณเองไปสู่จุดที่ต้องสูญเสียอะไรหลายๆอย่างในชีวิต บางคนคุณอาจจะกู้คืนสถานการณ์กลับมาได้ กู้คืนสิ่งที่คุณเคยมีกลับมาได้ แต่บางคนคุณไม่สามารถกู้คืนสิ่งเหล่านั้นมาได้แล้ว เพราะคุณเลือกที่จะทิ้งมันไปเอง แต่ในตอนนี้ขอให้คุณเป็นแบบที่คุณกำลังคิดอยู่ในตอนนี้คือ ชัดเจนกับความต้องการของตัวเอง และลุกขึ้นมาต่อสู้กับทุกอย่างที่มันเอาเปรียบคุณ อะไรที่มันไม่ยุติธรรม คุณสามารถทำทุกอย่างได้ตามที่คุณต้องการได้เลยนะคะ และอะไรที่มันเสียไปแล้วก็ปล่อยให้มันเสียไป กลับมาสร้างใหม่ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูกันนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงในตอนนี้วันนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นด้วยนะคะพี่ไพ่ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คะ ไนท์ถือดาบ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างยึดมั่นถือมั่นกับตัวเองนะคะ เป็นคนจ๋ามองว่าคนที่คุณมาถามถึง เขาเป็นคนที่ตัดคุณออกจากชีวิตของเขา เขาเป็นคนที่ตัดคุณออกไปเอง เพราะเขามั่นใจในความเป็นตัวเอง เขามั่นใจกับสิ่งที่เขามี ไม่ว่าจะความรู้ ความสามารถ ทรัพย์สินเงินทอง หรือสิ่งที่เขามีอยู่ในขณะนั้น มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้ ถ้าหากคุณจะมางองแง ถ้าหากคุณจะมาเรียกร้อง ถ้าหากคุณจะมาต้องการในสิ่งที่เขายังไม่อยากจะให้คุณ ถึงแม้เขาจะหยิบยื่นให้คุณได้ก็ตาม แต่ในวันนั้นเขายังไม่อยากให้คุณ แต่คุณต้องการ คุณเรียกร้อง ดังนั้นเขาเลยเลือกที่จะตัดคุณออกไปจากชีวิต เพราะเขามั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมี ว่าสิ่งที่ตัวเขามีมันดีพอ มันมากพอ เพราะฉะนั้นการตัดคุณออกไปหนึ่งคนจากชีวิต มันไม่ได้กระทบกับชีวิตของเขาเลย เขาคือคนที่ตัดคุณออกจากชีวิตของเขานะคะ Temperance แต่ในช่วงเวลานี้ความคิดความรู้สึกของเขามันกำลังเปลี่ยนแปลง เขาอาจจะเพิ่งมาคิดได้เมื่อเดือนธันวาคมนี้เองนะคะ เพราะมันมีไพ่เดือนธันวาคมขึ้นมา เขาอาจจะเพิ่งคิดได้ อารมณ์ ความคิดทัศนคติ และสิ่งต่างๆที่เขาพบเจอมาในระหว่างที่คุณกับเขาตัดขาดกันไปแล้ว มันทำให้เขามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดทัศนคติต่างๆ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ได้รับ เพราะเขาได้รับการกระทำจากคนรอบตัวของเขา ได้รับการกระทำจากการกระทำของตัวเขาเอง ซึ่งมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย แต่สิ่งต่างๆที่เขาได้เจอ มันทำให้เขาปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเอง ความหยิ่งทะนงตัว ความมั่นใจในตัวเอง ความไม่เห็นคุณค่าของคนอื่น นอกจากความ รู้สึกของตัวเอง คนคนนี้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติแล้วนะคะ เพราะเขาไปเจออะไรที่มันหลากหลายเรื่องราวมากมายในช่วงเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกัน และสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เขาเปลี่ยนไป และจากที่ไพ่ขึ้นมามันเป็นการเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาถามถึงความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ดังนั้นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นก็คือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณในตอนนี้ เขากำลังมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณ จากที่ไม่เคยเห็นความสำคัญของคุณ และเลือกตัดคุณออกจากชีวิต แต่ในตอนนี้ความคิดและทัศนะเขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ราชินีถือไม้เท้า จริงๆก่อนหน้านี้นะคะ เขามองว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ร้องขอความเห็นใจ คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามตามตื้อตามง้อเขา และขอกลับเข้าไปในความสัมพันธ์อีกครั้ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปแบบที่เขาคิด คุณหยุด คุณนิ่ง คุณไม่ทำอะไรเลย คุณหายไปจากชีวิตของเขา อาจจะมีบ้างที่เขาทักทายคุณมา อาจจะมีบ้างที่เขาส่งข้อความมาหาคุณ บางครั้งคุณก็ตอบ บางครั้งคุณก็ไม่ตอบ แต่คุณตอบแค่ในสิ่งที่เขาถาม ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขายังมีความเกี่ยวข้องกันในเรื่อง งานหรือบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่พอคุณตอบสิ่งที่เขาถามมาแล้ว คุณก็เลือกที่จะจบบทสนทนา มันกลายเป็นตัวเขาเองที่รู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด คุณกลายเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการเขา ไม่ได้อยากวิ่งตามเขา จนทำให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองต่างหากที่รอคอยข้อความจากคุณ รอคอยให้คุณตอบสนองจากสิ่งที่เขาถาม รอคอยให้คุณตอบเขาในทุกๆครั้งที่เขาทักทายไปหาคุณ เขารู้แล้วว่าคุณไม่คิดจะทำอะไร คุณไม่คิดจะติดต่อกับหาเขา แต่เป็นตัวเขาเองที่เป็นฝ่ายรอการติดต่อจากคุณ เก้าเหรียญ เหมือนที่จ๋าบอกนะคะว่าในช่วงเวลาที่เขากับคุณห่างกันไป เขาได้รับบทเรียนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาก มันทำให้เขาตื่นรู้ตระหนักรู้ รู้ว่าอะไรที่มันดี อะไรที่มันไม่ดี และเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ในวันนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจ จะบอกว่าตั้งไม่ตั้งใจก็ไม่ได้นะคะ เขาทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริงของเขา แต่เขาทำเพราะเขาไม่เคยคิดถึงผลที่จะตามมา แต่ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำไป มันมีอะไรบ้างที่ดี มันมีอะไรบ้างที่ไม่ดี หรืออะไรที่มันเลวร้าย สิ่งต่างๆที่เขากลับมาคิดทบทวน มันทำให้เขาตื่นรู้ตระหนักรู้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำกับคุณ มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำกับคุณอย่างยิ่ง ตอนนี้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะตื่นรู้แล้วกับสิ่งที่เขาเคยทำกับการกระทำของตัวเอง และเขาพร้อมแล้วที่จะปรับปรุงเป็นคนใหม่ คนที่คิดจะเข้าใจคนอื่นมากขึ้น คนที่จะใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ในการทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างหลังจากนี้ หนึ่งถ้วย เขาอยากกลับมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะ คนคนนี้ยังมีความรักให้กับคุณ แต่ว่าในวันนั้นในวันที่เขาตัดคุณทิ้ง อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีสิ่งอื่นที่เขาต้องทำ อาจจะเพราะว่าเขามีสิ่งอื่นที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีคุณก็ได้ แต่ในวันนี้หลังจากที่เขาเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ และจากการที่เขาตื่นรู้ว่า คุณไม่ได้รอคอยเขา แต่เขาต่างหากที่เป็นฝ่ายรอคอยคุณ ทำให้เขาตื่นรู้ตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ และอยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาทำทุกอย่างให้ดีขึ้น อยากกลับมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณ เพราะเขายังรักคุณอยู่ คนคนนี้อยากกลับมามอบความรักหนึ่งถ้วยนี้ให้กับคุณ คนคนนี้ยังอยากกลับมาในชีวิตของคุณ ไนท์ถือถ้วย ในตอนนี้เขาชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะ ถ้าคุณสังเกตเห็น ปลายไม้นี้จะมีไฟส่องสว่าง นั่นคือเขาชัดเจนกับความคิด ชัดเจนกับสิ่งที่เขาสัมผัสได้แล้วว่า เขาต้องการคุณ เขาต้องการความรักที่มีคุณอยู่ในนั้น ดังนั้นเร็วๆนี้คนนี้จะกลับมาหยิบยื่นให้ความรักให้กับคุณ เขาอยู่บนหลังม้าแล้วนะคะ กำลังบุกน้ำลุยไฟมา แน่นอนว่าการกลับมาในครั้งนี้มันไม่ง่าย เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง ต้องทำทุกอย่างให้คุณกลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้ง แต่ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องการคุณ ดังนั้นไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะแค่ไหนเขาจะกลับมา เจ็ดเหรียญ เขาพยายามคิดหาวิธีที่จะเข้าหาคุณ พยายามคิดหาวิธีว่าจะต้องทำยังไงให้คุณใจอ่อน ทำยังไงให้คุณยอมรับเขากลับไปในความสัมพันธ์ เขามองว่ามันยังมีโอกาสนะคะ เจ็ดเหรียญที่มันขึ้นมา มันยังมีส่วนผสมหลายสิ่งหลายอย่างที่จะบ่งบอกความรู้สึกของเขาในวันนี้ได้ ในวันนั้นเขาอาจจะแค่มองข้ามส่วนผสมบางอย่าง แต่ในตอนนี้เขารู้แล้วว่าความรักความใส่ใจและความคิดถึงใจของอีกฝ่ายหนึ่งมันก็สำคัญมาก ดังนั้นเขาจะหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อกลับมาหาคุณ เพื่อหยิบยื่นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ เจ็ดดาบ คนคนนี้เคยทำร้ายจิตใจคุณ เคยแอบทำอะไรลับหลังคุณ แต่ในตอนนี้สิ่งที่เขาเคยทำ เขารู้แล้วว่ามันเลวร้าย เขารู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ถึงมันจะเป็นไพ่เจ็ดดาบ แต่สำรับนี้เขาถือหนังสือถือตำราต่างๆนะคะ นั่นหมายความว่าเขากลับไปคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่เขาเคยทำลับหลังคุณ ไม่ว่าจะการนอกกายนอกใจ การโกหกหลอกลวง หรือแอบทำอะไรลับหลัง เขากลับไปคิดทบทวนและย้อนดูทุกสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณแล้ว เขาถึงรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่แย่มากๆที่เขาทำกับคุณ ดังนั้นเขาพร้อมแล้วที่จะกลับมาแก้ไขและทำทุกอย่างให้มันชัดเจน ทำทุกอย่างให้มันกระจ่าง ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น สเตน การกลับมาในครั้งนี้เขาจะยอมคุณมากขึ้น เขาจะยอมเป็นคนที่ให้คุณบอก ยอมเป็นคนที่ให้คุณ control และควบคุม คุณกับเขาเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากนะคะ เหมือนมังกรกับผู้หญิงคนนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องเผ่าพันธุ์ คุณกับเขาก็เช่นกัน คุณสองคนเป็นคนที่มีความแตกต่างกันในเกือบทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะอายุ พื้นเพ การใช้ชีวิต การเติบโต และทัศนคติรวมถึงสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน แต่สิ่งเหล่านี้มันจะหายไป คนคนนี้จะกลับมายอมคุณทุกอย่าง คุณสามารถควบคุมเขาได้ คุณสามารถ control เขาได้ เขาจะยอมเป็นคนที่เป็นอะไรก็ได้เพื่อให้คุณยอมรับ และเขาอยากปกป้องดูแลคุณจากความรู้สึกที่มาจากใจจริงๆ เด็กถือไม้เท้า เขาจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ ภายในหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ หรือภายในเดือนธันวาคมนี้ คนคนนี้จะติดต่อคุณมา เพื่อกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาคนนี้ยังอยากได้รับความรักจากคุณ ยังอยากกลับมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ต่อไปเรามาดูไพ่ออราเคิลเสริมนะคะ ว่าไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ความยุติธรรม เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ การให้และการรับในเรื่องของความรู้สึกและการกระทำ หลังจากวันที่เขากลับมาทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เอียง ไม่เอ็นเอียงอีกแล้ว ตาชั่งนี้จะเท่ากัน ตาชั่งนี้จะไม่เอ็นไปข้างใดข้างหนึ่ง เขาจะไม่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวเหมือนในอดีต เขาจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ จะมอบความรักที่จริงใจให้กับคุณเหมือนที่คุณเคยให้กับเขา ความรักในครั้งนี้ในวันที่เขากลับมา มันจะยุติธรรมและเที่ยงธรรมสำหรับคุณและเขาที่สุด กลยุทธ์ในตอนนี้เขากำลังวางแผนที่จะกลับมา วางแผนที่จะเข้ามาหาคุณ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ แต่จากที่จ๋าบอกมันไม่นาน อาจจะภายในเดือนธันวาคมนี้ หรือภายในหนึ่งเดือนนับจากนี้ เขาคนนี้จะติดต่อคุณมา เขากำลังวางแผนที่จะติดต่อคุณมาว่าต้องใช้วิธีไหนใช้วิธีใด จึงจะชนะใจคุณอีกครั้ง เขาบอกได้เลยนะคะ พันธนาการคนคนนี้ move on จากคุณไม่ได้ คนที่เคยมั่นใจในตัวเอง คนที่เคยมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองมี คนที่เคยคิดว่าเขาไม่ต้องมีคุณก็ได้ แต่เป็นตัวเขาเองที่กลับ move on จากคุณไม่ได้ เหมือนที่ไพ่ใบที่สามบอกนะคะ เขาเองที่เป็นฝ่ายรอคอยข้อความจากคุณ ตัวเขาเองที่รอคอยคุณตอบข้อความเขา ซึ่งมันก็คือพันธนาการที่เขาไม่สามารถหลุดพ้นจากตัวคุณได้ คำสัญญา การกลับมาในครั้งนี้ เขาจะกลับมาทำตามคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับคุณ ในอดีตถ้าเขาเคยสัญญาอะไรกับคุณเอาไว้ ถ้าเกิดเขาทำไม่ได้หรือยังไม่ได้ทำ ในการกลับมาครั้งนี้เขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้กับคุณ ดังคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ในทุกเรื่องในทุกประเด็น เขาจะไม่ผิดคำสัญญากับคุณอีก นี่คือทั้งหมดจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก คนที่เกิดวันที่สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามและคอมเมนต์รับคำทำนายไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ